นี่เอาอย่างก็แล้วกันนะ พอดีว่าฉันเนี่ยกำลังจะทำบุญขึ้นบ้านใหม่อยู่พอดีเลยฉันจะจัดงานเลี้ยงตอนกลางคืน มีการเต้นรำแล้วฉันก็จะชวนคุณใหญ่มาด้วย เธอก็ถือโอกาสเนี้ย บอกให้ใครต่อใครทราบว่าเธอเป็นเจ้าสาวของคุณใหญ่ ทีนี้แล้วก็ใครต่อใครอะนะเขาก็ต้องหันมาชื่นชมเธอเหมือนเดิม
งานเต้นรำมาเหรอ
ใช่เต้นรำ
ครั้งสุดท้ายที่ฉันไปงานเต้นรำกับคุณพี่นะ เขาไม่สนใจใยดีฉันเลยนะ แม้แต่จะเข้ามาเต้นรำก็ไม่
นี่แต่งานเนี้ยมันไม่เหมือนงานนั้นนี่เพราะว่าฉันไม่ได้เชิญอีนางนั่นมันมาด้วย
ถึงอย่างนั้นก็เถอะปราณี คุณพี่ก็คงไม่ยอมมางานกับฉันหรอก
ก็ไม่เป็นไรนี่เธอก็มาทีหลังก็ได้ มาทีหลังนะเธอจะได้ดูเด่น เธอนะเตรียมแต่งตัวให้สวยๆก็แล้วกันให้เด่นที่สุดในงานเลย นี่ พอเวลาเธอเดินเข้ามานะ คุณใหญ่เขาก็จะต้องตกตะลึง ดีไม่ดีน่ะเขาอาจจะขอเธอแต่งงานเลยก็ได้ที่สำคัญที่สุด เธอต้องสวย นี่ เครื่องเพชรมีเท่าไหร่ระดมมาใส่ให้หมดเลยนะ <laughs> นี่ว่าแต่เธอ เครื่องเพชรมีหรือเปล่าล่ะ
ฉันจะไปขอยืมจากคุณแม่
<laughs> นี่ก็ลองดูระวังฉันไว้หน่อยก็แล้วกัน ดีไม่ดีถ้าเกิดฉันเด่นกว่าเธอในงานโดยที่ไม่ได้ตั้งใจแล้วก็คุณใหญ่เขาอาจจะเปลี่ยนใจมันจะยุ่งนะ <laughs> นี่พี่สมัย ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ ฉันล้อเล่นฉันล้อเล่น คิดมากไปได้
จริงเหรอลูก โอ้ยแม่ดีใจเหลือเกินดีใจจริงๆลูกแม่ไม่ได้ออกงานใหญ่อย่างนี้มานานแล้ว ตายพอพูดแล้วอยากให้ถึงวันงานเร็วๆจัง ไม่เอาไม่เอาลูกแม่แก่แล้วแม่ไม่เต้น ขอนั่งดูเด็กเขาเต้นกันดีกว่านะ โถแม่คุณอุตส่าห์มีใจเป็นห่วงมีแล้วมีแล้วไม่ต้องเป็นห่วงมีจ้า จ้าจ้าจ้าเท่านั้นนะเลิกกันนะจ้า
คุณแม่คะ
ว่าไงลูก
คือ ปราณีเขาจะจัดงานเลี้ยงที่บ้าน
ใช่เขาโทรศัพท์มาบอกแม่เมื่อกี้นี่เอง เขาดีนะเป็นคนมีกระจายอุตส่าห์โทรศัพท์จากร้านตัดเสื้อมาหาแม่ถามว่าแม่มีชุดใส่ไหมแม่ก็บอกว่าแม่มีแล้ว นะก็เลยขอบใจเข้าไป
อย่างนั้นเหรอคะ
ไอ้พูดถึงชุดเนี่ยเรามี แต่ตอนนี้ไอ้เครื่องเพชรนิลจินดานี่สิจะไปเอาที่ไหน ไปงานอย่างนี้มันต้องประดับเพชรให้มันแพรวพราววูบวาบไปทีเดียว ไอ้ครั้นจะไปขอยืมแม่ปราณีเขาหรือ ก็อายเขานะ พูดแล้วก็เจ็บใจอีมนทาไม่หาย มันขนเอาเครื่องเพชรชุดใหญ่นั่นไปซะนะ ทำให้เราไม่มีเครื่องเพชรได้ใส่ไม่งั้นเราก็ได้ใส่ไม่รู้กี่ชั่วอายุคนทีเดียว พี่สมัยแล้วหนูมีเครื่องเพชรใช้หรือยังจ๊ะ
คือ ตั้งใจว่า จะมาขอยืมคุณแม่ค่ะเอาเท่าที่คุณแม่พอจะมีอะค่ะ
โอ้ลูกเอ้ยก็มีเท่าๆที่เห็นเนี่ย ก็ถึงบอกแล้วไงว่าเป็นเพราะอีมนทามันขนเอาไปซะ ไม่งั้นเราก็มีเครื่องเพชรใส่กันวูบว่าแพรวๆไปเลย โอ้ย พูดแล้วมันเจ็บใจเหลือเกินเจ็บใจจริงๆ หนูพี่สมัย แม่ว่ารีบไปเขาหยิบเขายืมใครเขาซะเถอะนะ ไม่งั้นงานนี้เธอจะขี้เหร่ที่สุด
ด้วยเหรอคะ
แหมอำไพก็เราเป็นเพื่อนกันนี่ซะเวลาฉันไปไหนมาไหนฉันก็ต้องนึกถึงอำไพสิเออนี่แล้วคุณอำพันธ์เราไปทำงานเหรอ
ค่ะคราวนี้ไปต่างจังหวัดทีเดียวนะคะ
อืม
ตอนแรกพี่พันธ์จะลางานแล้วค่ะจะได้อยู่รอรับคุณนิดแต่นายฝรั่งเขาว่าเอาค่ะเขาบอกว่ามันจะมากเกินไปก็เลยโอนค่ะ
อืม
แล้วคุณนิดล่ะคะอยู่ที่นู่นเป็นยังไงบ้างคุณนายน้อมแกล้งอะไรคุณนิดหรือเปล่าคะ
อืมก็เหมือนเดิมมานะแต่ฉันชินแล้วล่ะจ้ะ <laughs> ฉันอยู่เฉยๆสักอย่างทุกอย่างมันก็ไม่มีเรื่องอะไรหรอก
คุณนิดสนุกเลยคะ
อืมสนุกสินี่ฉันได้พายเรือด้วยนะอำไพเธอพายเรือเป็นหรือเปล่า
ไม่เป็นแล้วค่ะ
อืมนี่นะพายเรือนะสนุกมากเลยล่ะอำไพตอนแรกๆฉันก็พายไม่ค่อยได้หรอกนะมันเป็นยังไงก็ไม่รู้ถอยหนะหลังนะวนไปวนมานะไปทางซ้ายไปทางขวาอะไรไม่รู้เรื่องเลยก็ฉันพายงัดไม่เป็นน่ะแต่เนี่ยนะถ้าเกิดฉันได้ไปพายอีกสักสองสามครั้งนะฉันต้องเก่งแน่ๆเลยอำไพและฉันจะมาสอนนะดีไหม
<laughs> ดีค่ะ ว่าแต่ว่าใครสอนคุณนิดพายเรือคะ
คุณประจักษ์จ้ะ ตอนแรกเนี่ยเขาสอนให้ฉันวิทน้ำออกจากเรือก่อน
ฉันดีใจจังเลยค่ะที่เห็นคุณนิดกลับมาและมีความสุขสดชื่นแบบนี้ คุณนิดก็ให้คุณใหญ่พาไปบางปะอินบ่อยๆสิคะจะได้พายเรือเก่งๆดิฉันคิดว่าคุณใหญ่คงจะมีเวลาว่างพาคุณนิดไปละค่ะ
มันไม่มีโอกาสแล้วล่ะอำไพ
ทำไมล่ะคะ ก็ที่นั่นก็บ้านของมหาศักดิ์ไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ แต่นี่คุณประจวบก็จะกลับมาแล้ว ฉันเหลือเวลาอีกไม่ถึงเดือนที่จะเป็นสะใภ้ของมหาศักดิ์
โอ้ย จริงๆเหรอคะ โอ้ยดีใจจังเลยค่ะคุณนี่จะได้พ้นทุกข์พ้นเคราะห์สักทีไงคะ นี่ถ้าพี่พันธุ์รู้นะคะคงจะต้องดีใจจนไม่เป็นอันกินอันนอนแน่ๆเลยค่ะ เออ ว่าแต่ว่า คุณนี่ดีใจหรือเปล่าคะ
ดีใจสิจ๊ะ จะได้พ้นทุกข์พ้นเคราะห์ไปสักทีไง
แล้วคุณใหญ่ล่ะคะ เขา
เขาก็ไปแต่งงานกับพี่สมัยคู่รักของเขานะสิ
แล้วคุณนิดไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอคะ
จะรู้สึกอะไรล่ะ ในเมื่อทุกอย่างมันก็ถูกต้องดีแล้วนี่อำไพ ทั้งฉันและเขาก็ทำหน้าที่ที่ดีจนครบสัญญา สุดท้าย ต่างคนก็ต่างไป ทางใครทางมัน